守护着一本初衷，用满腔忠义如虹。力气耻委屈正气冲，撼动了邪风。凌航捍卫护守，是大我生业大同。苍茫间，乾坤真武，扭转一代俗世的悲痛。天际有地动啊，普渡松三草泣鬼神啊，愿难风般何等大事啊，进退权衡中，希望而之责，终能定披星戴月奔啊，苦心成举，恭敬翠气啊，星云化清风。丹心壮志气为梦，屈技为公气且勇，不负母恩义，利用兼容功，敢死无畏烈火烹，愿无始无终。
พงศาธรรมเราได้ศึกษากันมา ตั้งแต่ ในพระบรรพจารย์องค์ที่หนึ่งจนถึงปัจจุบัน ก็นับว่าเป็นระยะเวลาที่ ยาวนานอยู่พอสมควรตอนนี้เนี่ยเราจะมากันร่วมกันศึกษากันในส่วนของพระบรรพจารย์องค์ที่ห้า ซึ่งก็เท่ากับเป็นองค์ที่ยี่สิบสามนะครับถ้าหากว่าเราไล่นับตั้งแต่องค์ที่หนึ่งเรื่อยมา ก็คือจะเป็นองค์ที่ยี่สิบสาม ถ้าเรานับเฉพาะแค่เป็นช่วงปัจฉิมแดนก็คืออยู่ในช่วงของยุคตะวันตกนั้นก็จะเป็นองค์ที่ห้านะครับท่านมีพระนามว่า พระทฤตกะ พระทฤตกะ ท่านเป็นศิษย์ของพระอุปคุตตะอุปคุตตะก็คือเราได้ศึกษากันในครั้งที่แล้วพระอุปคุตตะ อุปคุตตะที่เราคนไทยรู้จักมักคุ้นกันก็คือพระอุปคุต หรือที่ ผู้คนชาวบ้านในแถบภาคเหนือ จะรู้จักท่านในอีกพระนามหนึ่งคือพระบัวเข็ม และแต่ถ้าหากว่าจะถามว่าพระอุปคุตก็ดีพระบัวเข็มก็ดีเนี่ย ทำไมคนไทยเราจึงเคารพนับถือคิดว่าน้อยคนจะรับรู้เรารับรู้แต่เพียงว่าท่านเนี่ยเป็นผู้ที่จะนำโชคนำลาภมาให้ก็เท่านั้นเองเราก็จะไปกราบไหว้ตามวัดวาอารามที่จะมีบูชาพระอุปคุตหรือพระบัวเข็มโดยพระลักษณะที่สร้างเป็นองค์พระพุทธรูปที่เมืองไทยเหล่านี้เนี่ยก็จะเป็น พุทธลักษณะที่จะมีใบบัวปกบนศีรษะ แล้วก็มือข้างหนึ่งจกบาตรแหงนคอขึ้นเอียงเล็กๆน้อยๆมองขึ้นไปข้างบนนี่คือเป็นลักษณะของทางพระอุปคุตหรือพระบัวเข็มแต่ว่าในทางของสันสกฤตนั้นเนี่ยจะเรียกว่าพระอุปคุปตะ ทีนี้เนื่องจากหลายคนก็ไม่ค่อยเข้าใจว่าตกลงแล้วเนี่ยท่านเนี่ยคือมีความโดดเด่นในเรื่องอะไรคนไทยก็จะบูชาแต่เพียงเรื่องของโชคลาภแต่โดยความเป็นจริงแล้วเนี่ยท่านเป็นพระบรรพจารย์องค์ที่สี่แล้วก็สิ่งที่เรียกว่าโดดเด่นมากๆที่สุดเลยก็คือว่าท่านเป็นพระอรหันต์ที่ปราบพญามารวสวัตตีมาลาธิราชมัสสวัตตีมาลาธิราชเนี่ยเป็นพญามารที่อยู่ในสวรรค์ชั้นที่หกนะครับของชั้นกามธาตุแล้วก็ตัวของพญามารวสวัตตีมาลาธิราชมาลาธิราชก็คือเป็นราชาแห่งมารก็คือเป็นมารตนเดียวกับที่คอยขวัดขวางองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านานาประการนะครับแล้ว ตัวของมาลาธิราชตนนี้เนี่ยก็ยังคงคอยทำหน้าที่ขัดขวางเรื่องของธรรมะเรื่องของผู้บำเพ็ญธรรมอยู่ตลอดเวลาแต่สุดท้ายแล้วโดนพระอุปคุตปราบเสียจนราบคาบไม่เพียงแต่ปราบจนราบคาบ เท่านั้นนะครับปราบพยศสิ้นพยศจนกระทั่งตัวมาลาธิราชตนนี้เนี่ยยอมที่จะสวามิภักดิ์กลายเป็นศิษย์ในร่มกาสาวพัสตร์แล้วมีความสำนึกผิดในสิ่งที่เคยทำกับพระพุทธเจ้าในอดีตที่ผ่านมานี่คือเป็นเอ่อเรื่องราวของพระอุปคุตแล้วยังไม่เพียงแต่เท่านั้นเพราะว่าในตอนนั้นเนี่ยคือท่านทำหน้าที่เป็นองค์ประธานคอยคุ้มครอง เอ่อพิธีจะบอกว่าเป็นพระราชพิธีสมโภชเฉลิมฉลองการที่จะมีการสร้างสถูปเจดีย์ แปดหมื่นสี่พัน แห่งของพระเจ้าอโศกมหาราชซึ่งถือว่าเป็นพิธีใหญ่มากท่านก็ทำหน้าที่เป็นประธานพิธีคอยคุ้มครองพิธีนั้นดังนั้นเนี่ยท่านจึงทำหน้าที่ในการเทศนาธรรมแล้วก็มีผู้คนเนี่ยมาฟังธรรมตอนนั้นท่านได้โปรดผู้คนได้สดับธรรมได้ออกบวชได้ศึกษาจนกระทั่งเรียกว่ามีพระอรหันต์ทุกท่านรู้ไหมครับว่าจำนวนมากถึงขนาดไหนก็คือมันมีถ้ำเล็กๆขนาดประมาณแปดศอกแปดศอกคูณสิบหกศอกเล็กๆไม่ไม่ได้ใหญ่โตมากแต่ว่าท่านบอกว่าอรหันต์เต็มจำนวนถ้ำนั้นหมายถึง ผู้ที่สำเร็จอรหันต์แล้วให้เอาไม้ประมาณแปดนิ้วหรือสี่นิ้วนี้แหละไม่ยาวมากเลย ท่านละหนึ่งชิ้นท่านละหนึ่งอันโยนใส่ถ้ำขนาดนั้นจนเต็มถ้ำเลยทุกท่านดูสิครับว่าพระอรหันต์มีมากกี่รูปอะ ในตอนนั้นเนี่ยท่านหลังจากที่ท่านทำหน้าที่เป็นประธานพิธีและก็เทศนาธรรมผู้คนเนี่ยมาศรัทธาสำเร็จเป็นโสดาบันนับแสนอรหันต์นี้ก็คือนับหลายหมื่นดังนั้นอรหันต์แต่ละรูปนั้นเอาไม้ติ้วซึ่งมีแท่นยาวแค่จำนวนไม่กี่นิ้วนั้นโยนใส่จนเต็มถ้ำนี่คือเป็นคุณูปการของท่านพระอุปคุตแต่ทีนี้หนึ่งในบรรดาลูกศิษย์ที่สำเร็จเป็นพระอรหันต์นั้นเนี่ยหนึ่งในนั้นมีอยู่รูปหนึ่งมีอยู่องค์หนึ่งก็คือพระบรรจารย์รุ่นที่ห้าก็คือพระทลึตกะพระทลึตกะท่านมีประวัติความเป็นมาอย่างไรจริงๆแล้วหนังสือคัมภีร์ที่จะบอกเล่าเรื่องราวประวัติของเหล่าพระบรรพจารย์เนี่ยที่สำคัญเลยก็คือหนังสือจิงเต๋อฉวนเติงลู่ในนั้นเนี่ยก็ได้มีการบันทึกถึงประวัติของท่านพระฤตกะพระอาจารย์องค์ที่ห้าไว้ดังนี้นะครับบอกว่าคุณพ่อของท่านพระทลึตกะเนี่ยตอนที่พระทลึตกะจะถือกำเนิดนั้นคุณพ่อก็ฝันเห็นมีดวงอาทิตย์สีทองดวงใหญ่เลยมันทะลุออกจากหลังคาบ้านขึ้นไป บนท้องฟ้าแล้วส่องแสงซึ่งตอนนั้นท้องปฐพีมันมืดมิดไปหมดแต่ดวงอาทิตย์ดวงนี้เนี่ยทะลุขึ้นไปทะลุหลังคาบ้านส่องจนกระทั่งสว่างไปทั่วปฐพีนี่คือในหนังสือจิงเต๋อฉวนเติงลู่ได้บันทึกเรื่องราวไว้เช่นนี้ แล้วทีนี้ ในอโศกาวทานคัมภีร์อโศกาวทานผูกที่หกเนี่ยมีบันทึกนะครับเพราะว่าในหนังสืออโศกาวทานมีบันทึกเรื่องราวตั้งแต่สมัยองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าจนถึงเรื่องราวของพระอุปคุตเนี่ยซึ่งในนั้นได้มีการพูดถึงเลยนะครับว่าตอนนั้นตัวของท่านพระอุปคุตจะไปโปรด ผู้คนท่านก็ได้นำคณะลูกศิษย์ซึ่งลูกศิษย์มีมาเยอะแยะมากมายเลยนำคณะลูกศิษย์ไปที่บ้าน พ่อแม่ของทลุตกะตอนนั้นทลุตกะยังไม่ได้กำเนิดขึ้นนะพากันไปเยอะแยะไปบิณฑบาตปรากฏว่าก็นานเข้านานเข้าคนที่ติดตามท่านพระอุปคุตเนี่ยไปขอบิณฑบาตที่บ้านพ่อแม่ของพระทลุตกะนั้นก็ค่อยๆน้อยลงน้อยลงน้อยลงตามกาลเวลานะครับเวลายิ่งนานคนที่ติดตามไปด้วยก็น้อยลงเรื่อยๆเรื่อยๆจนกระทั่งเหลือเพียงแค่สองรูป ก็คือตัวของท่านพระอุปคุตกับลูกศิษย์อีกท่านหนึ่งเหลืออยู่เพียงแค่สองรูปเท่านั้นเองแล้วถัดมาก็ เหลือแค่รูปเดียวเหลือท่านคนเดียวที่ยังคงเดินไปบิณฑบาตที่บ้านพ่อแม่ของพระทลุตกะเห็นไหมครับว่าความมานะพยายามวิริยะอุตสาหะที่จะโปรดสัตว์ฉุดช่วยเวไนยสัตว์สักคนหนึ่งเนี่ยต้องใช้ความมานะพยายามไหม แม้ท่านจะเป็นถึงพระบรรพจารย์แล้วก็ยังต้องใช้ความพยายามหรือเปล่าครับเหตุปัจจัยจะถึงไม่ถึงบางทีมันก็อยู่กับความพยายามของเราใช่หรือไม่ตัวของพระอุปคุตเนี่ยขนาดท่านมีฤทธิ์มีเดชมากมายอย่างนี้แล้วก็ยังต้องไม่สิ้นซึ่งความวิริยะแล้วนับภาษาอะไรกับผู้คนธรรมดาสามัญอย่างพวกเราอะทุกท่านว่าจริงไหมครับ ทีนี้ตัวของพระอุปคุตเนี่ยก็เดินไปบิณฑบาตอย่างเป็นปกติทุกวันทุกวันจนกระทั่งเหลือเพียงท่านแค่รูปเดียวในตอนนั้นเนี่ยคุณพ่อของพระทลุตกะก็มีถามขึ้นว่าท่านอาจารย์ทำไมท่านจึงมาแต่เพียงผู้เดียวล่ะ ตัวของพระอุปคุตจึงบอกว่าเพราะเราไร้ศิษย์นะสิดังนั้นจึงได้มาแต่เพียงผู้เดียวใครเนี่ยประสงค์จะอุปถากเราก็อุปถากท่านก็ไม่รู้จะทำยังไงเพราะว่าก็มีท่านเดียวผู้เดียวไม่มีลูกศิษย์ลูกหาทีนี้ตัวของคุณพ่อของพระตลุตกะก็บอกว่าตัวของข้าเองอ่ะเป็นคนที่ชอบอยู่เรือนหมายถึงอะไรครับยังติดอยู่ในทางโลกยังต้องทำมาหากินยังตั้งอยู่ทางโลกออกบวชเขาเรียกว่าออกจากเรือนใช่หรือเปล่าครับออกจากเรือนที่เป็นเรื่องของทางโลกตัวท่านบอกว่าข้านิยมอยู่เรือนดังนั้น ไม่มีคนอุปถากหรอกแต่ถ้าหากว่าวันใดเรามีบุตรเนาะให้กำเนิดบุตรเนี่ยก็จะยกให้ท่านใช้งาน ทำไมล่ะทำไมถึงบอกว่ามีบุตรล่ะ เพราะว่าที่ผ่านมามีลูกกี่คนตายหมดเลย ไม่มีลูกเลยสักคนหนึ่งนะครับ ทีนี้สมัยนั้นเนี่ยคือท่านคุณพ่อของพระทลุตกะมีบุตรกี่คนกี่คนก็จะเสียชีวิตแต่พอหลังจากที่ลั่นวาจาแบบนี้ไปแล้วเนี่ยตอนหลังได้มีลูกคนหนึ่งท่านก็เลยตั้งชื่อให้ว่าทลุตกะแล้วพอทลุตกะเจริญวัยเติบโตขึ้นแล้วก็เลยพาทลุตกะนั้นไปยังที่สำนักของท่านพระอุปคุตตามคำมั่นสัญญาเลยเคยรับปากว่าจะยกลูกให้ก็พาไปเลยให้ไปบวชเรียนติดตามท่านพระอุปคุต ทีนี้พอหลังจากที่ท่านธฤตกะอายุได้ยี่สิบปีก็ได้ออกบวชนะครับอุปสัมปทาก็คือการออกบวชสมาทานศีล แล้วพอหลังจากที่ออกบวชสมาทานศีลแล้ววันเดียว แค่วันเดียว ก็สำเร็จโสดาบัน ทุกท่านครับโสดาบันคืออะไร โสดาบันก็คือผู้เข้าสู่กระแสแห่งธรรม ผู้เข้าสู่กระแสแห่งธรรมกระแสแห่งธรรมก็คือเป็นกระแสที่เราจะไม่ทำความชั่วมีแต่ทำความดีทำกุศลให้ถึงพร้อมและละชั่วทุกประการ ทุกท่านสามารถทำได้อย่างนี้ไหม นี่คือโสดาบันเข้าสู่กระแส แห่งธรรมกระแสแห่งธรรมนี้ก็คือโสดาบันดังนั้นบางทีเราก็อาจจะโสดาบัน บางทีเราก็ไม่ใช่โสดาบันบางทีเป็นโสดาบันบางทีก็เป็นยักษ์ เป็นบางครั้งบางคราวบางทีก็ปุถุชนบางทีก็เป็นพุทธะบางทีก็อริยะขึ้นขึ้นลงลงเข้าใจหรือเปล่าครับจิตใจของเรามันเป็นอย่างนี้ไม่แน่ไม่นอนดังนั้นการบำเพ็ญธรรมคือทำยังไงครับ จะประคองยังไงให้จิตใจของเรารักษาใจธรรมอยู่ตลอดเวลานี่แหละคือการบำเพ็ญธรรมดังนั้นการที่เราจะ บำเพ็ญเพื่อที่จะประคองใจธรรมอยู่ตลอดเวลาทุกท่านเคยได้ยินเขาเรียกว่าเขาพูดถึงเรื่องของการเดินจงกรมไหม เดินจงกรมนี่เดินยังไงเดินเพื่ออะไร เดินจงกรมเดินเพื่ออะไร เราจำเป็นต้องเดินไหมจงกรมเนี่ย จำเป็นไหม เดินจงกรมเจตนาคือให้เราเกิดสติ ดังนั้นเดินจงกรมเขาจะมีคติแบบนี้คือ ยก ย่างเหยียบ เดินทีหนึ่งปกติถ้าเราไม่คิดยกย่างเหยียบเราจะเดินยังไง เดินกระทืบเท้าเดินตุ้ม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 เดินไปบางทีใจก็ไม่อยู่กับเนื้อกับตัวเดินทีบางทีก็มือถือมือถือเดินทีก็นึกถึงงานถึงการเดินทีเราก็นึกถึงนู่นถึงนี่ ถูกไหมครับเราจะไปสนใจยกย่างเหยียบไหมแล้วถ้าเป็นอย่างนี้มีสติไหมครับดังนั้นพอเราเดินแบบใจลอยๆแบบนี้เกิดมีใครมาขัดจังหวะเกิดมีใครมาพูดจาไม่ดีเราก็โมโหเพราะสติมันไม่มีอยู่แล้วแต่ถ้าหากว่าเราอาศัยการเดินโดยใช้วิธีแบบยกอ่าแล้วก็ยก แล้วก็ค่อยๆย่างออกแล้วก็ค่อยเหยียบแต่ไม่ใช่ยกย่างเหยียบธรรมดาแต่คือให้ใจของเราอยู่กับเท้า ยกไป ย่างไปแล้วเหยียบไปเวลาเหยียบนี่คือเราใช้อะไรลงก่อน ส้นเท้าลงเหรอ ที่ปลายเท้าใช่ไหมครับเวลาปลายเท้าลงแล้วเราค่อยๆลงเรารู้สึกถึงความร้อนเย็นของ ของแผ่นพื้นไหม เรารู้สึกถึงแรงกดทับที่ฝ่าเท้าเราไหม และพอเราเหยียบไปเหยียบไปจนถึงส้นเท้าแล้วน้ำหนักตัวของเรากดไปที่ส้นเท้าแล้วถ่ายไป เราเคยรู้สึกแบบนี้ไหม เคยไหมครับ อันนี้ไม่เคยเพราะเรา ใจไม่ได้อยู่ที่เท้า แต่คำว่าเดินจงกรมเนี่ยคือเป็นเพียงแค่กุศโลบายหนึ่งให้เราฝึกใจอยู่ที่เท้าแต่จริงๆแล้วมันต้อง เอาใจไปอยู่กับทุกๆเรื่องให้เอาวิธีแบบเดินจงกรมแบบนี้ไปใช้กับทุกๆเรื่อง เวลากินข้าวเราก็ใช้หลักเดินจงกรมกินข้าวได้ไหม อ้าปากตัก เข้าปากเคี้ยว แล้วรสเป็นยังไง แล้วใจที่เราสัมผัสกับรสขณะนั้นเป็นยังไง ใจเราตื่นหรือใจเราแซบ หรือใจเรารู้สึกไม่แซบไม่อร่อย เราใจของเราไปอยู่กับตรงนั้นไหมเราเห็นไหมแล้วเรารู้สึกอย่างไรกับตรงนั้นอย่างไร นี่คือหลักการ ดังนั้นเดินจงกรมไม่ใช่ว่าเอาแต่เดินยกย่างเหยียบแต่คือใช้วิธีแบบนี้กับ ทุกๆเรื่องราวเมื่อเราใช้กับทุกๆเรื่องราวความคิดของเราเราก็จะมีสติอยู่ตลอดเวลาให้เรารู้ว่าเออใจของเราอยู่กับตรงนี้เราคิดอะไรเรารู้สึกยังไงเราร้อนเราเย็นเราเจ็บเราปวดเรามีอารมณ์โมโหเรามีอารมณ์ดีใจอะไรอย่างไรให้เรารู้รู้แล้วยังไงครับ ก็ไปขัดเกลาตรงนั้น นี่คือ การเดินจงกรมใช่ไหมครับ ทีนี้ย้อนกลับมาถึงเรื่องของการบำเพ็ญธรรมการบำเพ็ญธรรมก็เป็นอย่างนี้แล้วก็ส่วนของท่านพระอุปคุตที่ได้มีการโปรด ตัวของท่านท่านก็ใช้สติใช้คติแบบนี้ในการบำเพ็ญธรรมและทุกคนที่บำเพ็ญที่ศึกษาก็ต้องใช้คติแบบนี้เช่นเดียวกันทีนี้ตัวพระอุปคุตเนี่ยหลังจากที่ ได้ไปบิณฑบาตใช่ไหมครับแล้วก็ ตัวของคุณพ่อของพระทลุตกะเจริญวัยแล้วแล้วยกท่านพระทลุตกะไปบวชเรียนจนกระทั่ง วันแรกก็สำเร็จโสดาบันดังนั้นการจะสำเร็จโสดาบันอย่าลืมต้องใช้ใจแบบเมื่อกี้ที่ยกตัวอย่างไงยกย่างเหยียบแล้วก็เป็นยังไงครับ ใช้กับทุกๆเวลาเพื่อให้ใจของเราประคองจิตธรรมได้อยู่ตลอดเวลานี่คือวันแรกหลังบวชก็สำเร็จโสดาบัน แล้วถัดมาสมากรรมครั้งที่หนึ่ง ก็สำเร็จสกทาคามี สมากรรมครั้งที่สองก็สำเร็จบรรลุในอนาคามีสมากรรมครั้งที่สามก็บรรลุเป็นพระอรหันต์ ทุกท่านครับอันนี้คือ วันแรก หลังบวชก็โสดาบัน สมากรรมครั้งที่หนึ่งก็ สกทาคามีครั้งที่สองอนาคามีครั้งที่สามเป็นอรหันต์ทีนี้สมากรรมคืออะไร สมากรรมคืออะไร สำนึกผิดในกรรมที่ก่อไง ดังนั้นถ้าหากว่าเรามีแต่สติแต่เราไม่พิจารณาไม่ไตร่ตรองไม่แก้ไขไม่ขอขมา แล้วมันจะทำให้จิตใจเรายกระดับขึ้นได้หรือไม่ การสมากรรมไม่เว้นแม้แต่พระอรหันต์ก็ต้องทำแล้วนับภาษาอะไรกับปุถุชนคนธรรมดาเช่นเราพุทธสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทุกพระองค์ที่สำเร็จเป็นพุทธสิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้ล้วนต้องไม่หยุดที่จะสำนึกผิดแก้ไขปรับปรุงตัวเองอยู่ตลอดเวลาดังนั้นถ้าหากเราบอกว่าเราบอกว่าใช้หลักเดินจงกรมยกย่างเหยียบไปกับเรื่องของการกินก็ดีการพูดก็ดีการทำสิ่งใดๆก็ดีสติของเรารู้รู้แล้วเราไม่แก้ไขคือไม่รู้สึกผิดปล่อยมันไปเฉยๆแล้วเราก็วนเวียนอยู่กับอย่างนี้เรื่อยๆแล้วเมื่อไหร่มันจะสามารถแก้ไขได้ล่ะ จริงหรือเปล่าครับดังนั้นการสมากรรมมีความสำคัญหรือไม่มีความสำคัญเพราะการสมากรรมมันจึงจะทำให้เรา ขุดเอาของไม่ดีออกมาดังนั้นตัวของท่านพระลุตกะ สมากรรมครั้งที่หนึ่งสำเร็จสกทาคามี ครั้งที่สองอนาคามีครั้งที่สามอรหันต์สกทาคามีคืออะไรเมื่อกี้บอกโสดาบันคือเข้าสู่กระแส สกทาคามีคือไปมาหนึ่งครั้งไปมาหนึ่งครั้งหมายถึงว่าอะไรครับหมายถึงว่าตัวของท่านเนี่ยไปคือไปขึ้นไปสู่ในสวรรค์ชั้นกามกามคือติดในรูปแล้วก็ลงมานี่คือไปแล้วก็ลงมาอีกหนึ่งครั้งแล้วขึ้นไปอีก ขึ้นไปอีกอยู่ในชั้นรูปนะครับไปมาหนึ่งครั้งสมากรรมครั้งที่สองคืออนาคามีคือไปแล้วไม่มาอีกแล้วคือหมายถึงว่าพ้นจากชั้นกามขึ้นไปสู่ในชั้นรูปแล้วไม่ลงมาอีกแล้วนะครับ แล้วอรหันต์ล่ะคือเป็นผู้ที่สิ้นแล้วซึ่งกิเลสตัณหาทั้งปวงก็คือเป็นผู้ที่ไม่มีเรื่องของทั้งรูปก็ดีอรูปก็ดีไม่มีทั้งกิเลสก็ดีตัณหาก็ดี นี่คือตัวของท่านพระทลุตกะ ทีนี้ ท่าน อาจารย์พระอุปคุต ทั้งหลังจากที่ได้โปรดพระทลุตกะจนกระทั่งได้สำเร็จเป็นพระอรหันต์แล้วท่านก็คิดในใจว่ากิจแห่งการบิณฑบาตข้าได้ทำจบแล้วบิณฑบาตก็คือการโปรดสัตว์อ่ะ ใช่ไหมครับเป็นเนื้อนาบุญให้กับผู้คนและก็ยังทำประโยชน์ต่างๆให้กับผู้คนมากมายท่านก็คิดในใจว่ากิจแห่งการบิณฑบาตข้าได้จบแล้วการทำทานต่อพระพุทธเจ้าด้วยพระธรรมอ่ะก็ทำจบแล้ว และยังได้ทำประโยชน์แก่ผู้ที่จะบำเพ็ญร่วมพรหมจารี และทำให้พวกเราทานบดีทั้งหลายผู้ที่ยังใฝ่ธรรม ต้องการที่จะเป็นผู้ทำทานทั้งหลายก็ได้รับคุณประโยชน์มากมายมหาศาลและทำให้สัจธรรมนี้สืบทอดต่อไปไม่ขาดสายกิจต่างๆเหล่านี้ข้าได้ทำจบสิ้นหมดแล้วทีนี้ท่านก็ได้คิดว่าเอ๊ะเราก็ได้ทำประโยชน์แก่เวไนยสัตว์มากมายโดยเฉพาะคือท่านเนี่ยคือมีอยู่ครั้งหนึ่งมีถ้ำอยู่สิบแปดศอกกว้างสิบสองศอกถ้ำขนาดแค่เล็กๆนี้เองเนี่ยแล้วผู้ที่สำเร็จอรหันต์ก็นำไม้ติ้วขนาดสิบสี่นิ้วโยนจนเต็มถ้ำ ท่านก็ทำจบแล้ว ท่านก็ทำจบแล้วบัดนี้เวลาแห่งการนิพพานได้มาถึงแล้วท่านจึงได้กล่าวกับท่านพระทลุตกะว่า พระพุทธองค์ทรงมอบธรรมแก่พระมหากัสสปะ แล้วพระมหากัสสปะก็เอาธรรมนี้มอบให้แก่พระอานนท์พระอานนท์ก็นำธรรมนี้มอบให้แก่พระสานกวาสะส่วนพระสานกวาสะก็เอาธรรมนี้มอบให้แก่อาจารย์แล้วอาจารย์บัดนี้ก็เอาธรรมนี้มอบให้แก่เจ้า ธรรมที่ว่านั้นคืออะไร คงไม่ใช่เป็นแค่พระธรรมคำสอน ธรรมดาแน่นอนแต่หมายถึงอะไรครับสิ่งที่เป็นสืบทอดกันมาแบบใจต่อใจรุ่นต่อรุ่นรุ่นต่อรุ่นจากพระพุทธเจ้ามอบให้แก่พระมหากัสสปะพระมหากัสสปะมอบให้แก่พระอานนท์พระอานนท์มอบให้แก่พระสานกวาสะพระสานกวาสะมอบให้แก่พระอุปคุตและบัดนี้พระอุปคุตมอบให้แก่พระทลุตกะ นี่แหละครับคือภารกิจที่ทำได้จบสิ้นแล้วนะครับ ทีนี้หลังจากที่ท่านได้กล่าว กำชับกับพระทัตถุตกะแบบนี้แล้วเนี่ยท่านก็ได้ประกาศกับหมู่เทวดาและสาธุชนทั้งหลายบอกว่าจากนี้ไปอีกเจ็ดวันเราก็จะนิพพานแล้วและในตอนนั้นมีพระอรหันต์มาร่วม มาร่วมส่งท่านเนี่ยหนึ่งแสนรูป เสขะบุคคลหมายถึงว่าเป็นผู้ที่ยังมีกิเลสตัณหาและยังใฝ่เรียนใฝ่ศึกษาอยู่และสมาทานศีลมีมากมายสุดที่จะนับถ้วนและยังมีพวกเหล่าชีป่าขาวนะครับแม่ชี ชีป่าขาวทั้งหลายนุ่งขาวห่มขาวนั้นมีมากมายสุดที่จะนับถ้วนได้ นี่คือตัวของท่านพระอุปคุตทั้งหมดนี้มีเขียนอยู่ในอโสวการทานผูกที่หก และในฝอจู่เต้าอิงนี่ก็เป็นหนังสืออีกเล่มหนึ่งก็ได้มีเขียนประวัติของท่านพระทลุตกะไว้ดังนี้นะครับว่ายามที่ท่านกำเนิดเนี่ยบิดาของท่านฝันเห็นดวงอาทิตย์สีทองเจิดจรัสทั่วปฐพีและเมื่อหลังจากเจริญวัยแล้วก็ได้พบกับพระอุปคุตตะและขอออกบวชพระอุปคุตตะในตอนนั้นเนี่ยในคัมภีร์ฝอจู่เต้าอิงนั้นได้มีการซักแบบนี้ว่าเธอออกบวชหมายถึงกายออกบวชหรือใจออกบวช ทุกท่านครับเอาคำถามนี้เปลี่ยนแล้วมาถามพวกเราเนี่ย เธอมาสถานธรรม มาโดยใจมาหรือกายมา ใจมาแล้วกายไม่มาเลยเหรอ
ทั้งกายทั้งใจ
ทีนี้ตัวท่านพระธฤตกะตอบว่าศิษย์ขอออกบวชไม่ใช่ทางกายไม่ใช่ทางใจ ไม่ใช่ทางกายไม่ใช่ทางใจ แล้วถ้าหากบอกว่าไม่ใช่กายไม่ใช่ใจ กายก็ไม่ใช่ใจก็ไม่ใช่แล้วใครออกบวชอ่ะ แล้วใครออกบวชอ่ะ คือใครอ่ะ ท่านพระธฤตกะก็ตอบไว้เช่นนี้ การออกบวชสำหรับความหมายของเรา ไร้เรา ไร้เราคือไร้คำว่าอัตตาใช่ไหมครับเมื่อไร้อัตตา จะมีเกิดมีดับไหม มีเกิดมีดับไหม มีอัตตาจึงมีเกิดมีดับ แล้วเหตุใดมีอัตตาจึงมีเกิดมีดับ เพราะตัวอัตตานี้เนี่ยมันเที่ยวจะไปจับสิ่งภายนอก อัตตาจะไปจับแต่สิ่งภายนอกคอยระแวดระวัง คอยระวังระวังอะไร ระวังสิ่งภายนอกแล้วก็ปกป้องตัวเองไม่ให้ตัวเองนั้นบาดเจ็บจากสิ่งแวดล้อมภายนอก ดังนั้นถ้ามีอัตตามันก็จะคอยป้องกันคอยระแวดระวังคอยระวังไม่ให้ตัวเราเสียหาย นี่คืออัตตาหมายความว่าอะไรครับอ่ะสมมติว่าเรามีอัตตาอยู่แล้วมีคนด่าเรา ไอ้ตัวอัตตานี้มันจะคอยยังไงครับคอยจับและคอยระวังและคอยป้องกันเนี่ยพอเขาด่าเราจะเป็นยังไงเราก็ต้องมีท่าทีโต้ตอบจะด่ายังไงให้เขาเจ็บยิ่งกว่าที่เขาด่าเรา ไม่อย่างนั้นเราเสียเปรียบ จริงหรือเปล่าครับดังนั้นสิ่งศักดิ์สิทธิ์จึงสอนเราคือต้องหัดเป็นผู้เสียเปรียบเป็นดังนั้นถ้าหากว่าเราเสียเปรียบไม่เป็นอ่ะก็คือเขาด่าเราเราก็ต้องด่าเจ็บยิ่งกว่าดังนั้นทุกท่านเห็นไหมสองคนเวลาที่เขาด่ากันด่ากันไปด่ากันมามันต้องมีคนเสียงดังยิ่งกว่าอีกคนหนึ่งเสียงดังกว่าก็ต้องมีคนดังยิ่งกว่าข่มเขาไม่งั้นแล้วมาเสียเปรียบเขาเวลาชกต่อยกันเขาชกเรามาหนึ่งหมัดเราจะยอมชกเขาครึ่งหมัดแล้วป่ะ เสียเปรียบใช่ไหมมันก็ต้องชกเขา อย่างน้อยก็ต้องสองหมัด นี่คือ มีอัตตาก็ต้องเป็นอย่างนี้ ดังนั้น การที่ได้รับสิ่งเร้าจากหูก็ดีจากตาก็ดีจากจมูกก็ดีจากอะไรก็ดีอัตตาเราอาศัยช่องทางต่างๆเหล่านี้แล้วก็จะคอยระแวดระวังปกป้องตัวเอง ดังนั้นท่านจึงบอกว่า ถ้ามีใจในการออกบวชใจที่ว่านี้ก็คืออะไรครับ ก็คือตัวอัตตานี้แหละท่านจึงบอกว่าการออกบวชนั้นคือไม่มีเราไม่มีตัวอัตตาเมื่อไม่มีตัวอัตตาใจก็ไม่มีเกิดไม่มีดับไงทำไมใจไม่มีเกิดไม่มีดับเพราะเราไม่สนใจกับสิ่งภายนอกสิ่งภายนอกจะมาก่อกวนจะมาทำอะไรเรานั้นท่านบอกไปนะครับว่าเราไม่สนใจเพราะอะไรครับเพราะไม่มีคำว่าเราไม่มีคำว่าอัตตาเมื่อไม่มีอัตตาไม่มีคำว่าเกิดไม่มีคำว่าดับข้างนอกเกิดดับเกิดดับก็เรื่องของเขาไปแต่ข้างในของเราไปสนใจไหม ข้างในของเราไม่มีเกิดไม่มีดับและนั่นความหมายของท่านคือด้วยเหตุที่ไร้เราใจจึงไม่เกิดดับเมื่อใจไม่เกิดดับนี่ก็คือความนิรันดร์ ถ้าจะบอกว่าอยากจะหาความนิรันดร์หาจากที่ไหน ก็ นิพพานอยู่ที่ไหนอะ นิรันดร์น่ะ มันก็อยู่ที่ใจของเราต้องรักษาภาวะแห่งความนิรันดร์นี้ได้แต่ถ้าเราอยากจะให้ใจของเรา ภาวะความนิรันดร์นี้ได้ก็ต้องไร้อัตตาเพื่อที่จะไม่เกิดดับเกิดดับตามสภาวะภายนอกที่เกิดดับอย่างนี้ดีไหมครับ ท่านบอกว่าใจไม่เกิดดับก็คือธรรมนิรันดร์พุทธะทุกพระองค์ต่างเป็นเช่นนี้ใจไม่มีรูปลักษณ์และองค์แห่งใจหรือก็คือจิตเดิมแท้นั้นก็เป็นเช่นนี้ดุจเดียวกันความหมายการออกบวชของท่านคือเช่นนี้บวชไม่ใช่กายบวชและไม่ใช่บวชที่ใจแต่ทำยังไงให้ใจของเราไร้อัตตาไม่มีเกิดดับนั่นแหละคือการออกบวชที่แท้จริง ทีนี้พอหลังจากที่ท่านได้มีกล่าวไว้เช่นนี้ตอนหลังท่านก็จึงได้ มีมีการ บวชนะครับในสำนักของท่านพระอุปคุตและรับองค์การแห่งฟ้าและถัดมาท่านก็ได้ไปโปรดพระบรรพจารย์องค์ที่หก